สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์รายละเอียดด้านล่างนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆอยู่กับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนที่สวยมาแล้วจ้าแจ้งค่าจะส่งก่อนเนาะค่าจะส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะครับผมจะส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะครับผม เริ่มกันที่อ่าไม้ใหญ่กระถางแปดนิ้วครับพี่โวเคโนใหญ่แปดนิ้วนี่เลยจ้ะต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์โวเคโนเจ็ดร้อยบาท เทวีสุริยาไม้ใหม่หน้าหวานจากกระถางหกนิ้วเทวีสุริยาสามร้อยห้าสิบบาท เทวีสุริยาหน้าหวานๆในสวนครับพี่อีกต้นนะสามร้อยห้าสิบบาท เทวีสุริยาเช่นกันจากต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาท แม่ฟ้าหลวงไม้ใหม่ไม้แลด่างสวยสวยจะห้าร้อยบาท อ่ะแม่ฟ้าหลวงจ้าห้าร้อยบาท และแม่ฟ้าหลวงสวยๆจ้ะห้าร้อยบาท สายพระเนตรไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กัดสีสวยแล้วกระถางหกนิ้วห้าร้อยบาท เลกาซี่ไม้ใหม่ไม้แรจำนวนน้อยกระถางแปดนิ้วป้ายสวยป้ายลึกเขียวตัดแดง สองพัน บาท เลกาซี่ใหญ่อีกหนึ่งต้นจ้าสวยๆเลย สองพัน บาท บอนกาบมณีนาคราชครับผมด่างสวยๆเลยสองร้อยบาทกระถางหกนิ้ว แม่ฟ้าหลวงสวยๆจ้าห้าร้อยบาท แม่ฟ้าหลวงสวยๆอีกหนึ่งต้นจ้ากระถางหกนิ้วห้าร้อยบาท เมืองนครชุมเมืองนครชุมสองร้อยบาท เมืองนครชุมสวยๆอีกหนึ่งต้นจ้าสองร้อยบาท บอนกาบตับราศีด่างสวยๆราศีมีนสองร้อยห้าสิบบาท ไม้ใหญ่เศรษฐีเงินล้านไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถางหกนิ้วต้นนี้เจ็ดร้อยบาท มณีล้อมเพชรหน้าแผงแผงสวยต้นนี้เลยสองร้อยห้าสิบบาท อสงไขยฟอร์มกอสองต้นในกระถางสองร้อยบาท อสงไขยฟอร์มกอสองต้นในกระถางสองร้อยบาท มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมหน้าดั้งเดิมของแท้ original ต้นนี้สวยๆเลยนี่ใบใหม่ล่าสุด ต้นนี้สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วจ้าณเมืองโนนไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถางแปดนิ้วพร้อมหน่อหน้าชมพูทองสวยๆต้นนี้เลยเจ็ดร้อยบาท นี่นะจ๊ะหน่อด้านล่างนี่เลยจ้ะกระถางแปดนิ้วณเมืองนนท์ใหญ่แม่พันธุ์ ต้นนี้หน้าสวยมากเจ็ดร้อยบาทจ้า เทพสายรุ้งหน้าเหลืองทองสวยต้นนี้ สองร้อยบาท เพชรพระนครเพชรพระนครต้นนี้ด่างสวยๆหลอดใหม่มาแล้ว สองร้อยห้าสิบบาท โวเคโนใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด่างสวยๆต้นนี้สามร้อยบาท เพชรพระนครหน้าแผงหน้าแผงแผงสวยสองร้อยห้าสิบบาท โวเคโนด่างจัดจ้านสวยๆอีกหนึ่งต้นหลอดใหม่ก็สวยมากต้นนี้สามร้อยบาทณเมืองโนนหน้าชมพูทองกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาท พรเจ้าสัวใหญ่กระถางหกนิ้วเหลืองทองสวยต้นนี้สองร้อยบาท มหาสิทธิโชคใบใหม่ไม้แร่สามร้อยบาท มหาสิทธิโชคอีกหนึ่งต้นจ้ากระถางหกนิ้วสามร้อยบาท หลอดใหม่ด่างจ้า เจ้าสาวฟอร์มสวยป้ายสวยสวยต้นนี้สี่ร้อยบาท ราศีมีนบอลกาบตับราศีสวยๆอีกหนึ่งต้นจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วใบใหม่สวยมาก สองร้อยห้าสิบบาท ราศีมีนต้นนี้ใบใหม่ก็ด่างสวยมากบอลกาบจ้าสองร้อยห้าสิบบาท เศรษฐีเงินล้านกระถางหกนิ้วสองร้อยบาท เศรษฐีเงินล้านกระถางหกนิ้วสวยๆจ้าสองร้อยบาท เศรษฐีเงินล้านอีกหนึ่งต้นจ้าต้นนี้กระถางหกนิ้วเช่นกันสองร้อยบาท บอนกาบชมพูพญามูจรินกระถางหกนิ้วสามร้อยบาท หลอดใหม่มาแล้วนะจ๊ะนี่เลย ราศีมีนใหญ่มากใหญ่มากต้นนี้ใหญ่จริงๆอ่ะหันด้านนี้ก่อนจ้ะ ใบใหม่เปิดหน้าชมพูทองสวยๆเลยต้นนี้ ราศีมีนใหญ่สามร้อยห้าสิบบาท เมืองนครชุมสายใหญ่สองร้อยห้าสิบบาท เมืองนครชุมสายใหญ่อีกหนึ่งต้นจ้าสองร้อยห้าสิบบาท อมรรัตนโกสินทร์ต้นนี้สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ด่างจ้า อมรรัตนโกสินทร์สามร้อยบาท ชายชนผ่าแผงด่างขาวเหลืองทองสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วจ้า โรสไม้ใหม่ใบกลมหน้าหวานสามร้อยบาทกระถางหกนิ้ว ทองสยามห้าร้อยบาท ทองสยามสวยๆอีกหนึ่งต้นจ้ากระถางหกนิ้วห้าร้อยบาท ราศีสิงห์ตับราศีบอลกาบต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาท สนใจต้นไหนกิ้งกลางเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายสองสามสี่บารมีบอนขอบคุณจ้า